สองชาตินี้เคยทำสงคราม ใหญ่มาแล้วกี่ครั้ง สี่ครั้งนะคะครั้งแรกเกิดขึ้นปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เมื่อสักครู่เล่าไปแล้วก็เป็นการทำสงครามเหนือดินแดนแคชเมียร์เพราะว่าตอนนั้นแคชเมียร์ไม่รู้จะไปอยู่กับใครนะปากีสถานก็ไม่ไว้ใจมหาราชาของแคชเมียร์ก็เลย ส่งกำลังเข้ามา มหาราชาของแคชเมียร์ซึ่งเป็นฮินดูก็เลยไปขอความช่วยเหลือจากอินเดียอินเดียก็ส่งกองทัพเข้ามาก็เลยเกิดกลายเป็นสงครามนะ พอสงครามเกิดขึ้นมันยืดเยื้อ แล้วก็ในที่สุดอินเดียสามารถคุมพื้นที่ของแคชเมียร์ได้ประมาณร้อยละ ห้าสิบถึงหกสิบหก ปัจจุบันนะคะพื้นที่ที่อินเดียคุมได้ก็จะกลายเป็น พื้นที่ที่เรียกว่าแคว้นแคชเมียร์จัมมูแล้วก็แคว้นลาดัก ส่วนปากีสถานยึดครองพื้นที่ทางตอนเหนือส่วนที่เหลือไว้ แล้วสงครามในคราวนั้นยุติลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด เนื่องจาก ยู เอ็น เข้ามาไกล่เกลี่ย แล้วก็มีการ ขีด Line of Control หรือว่าเส้นแบ่งเขตแดนทางพฤตินัยเพื่อกันไม่ให้สองฝั่งนี้กลับเข้ามาตีกันอีกนะ สงครามครั้งที่สองระหว่างอินเดียกับปากีสถานเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า แล้วก็เป็นสงครามที่เกี่ยวข้องกับปัญหาแคชเมียร์เช่นเดียวกัน เกิดขึ้นหลังจากปากีสถานเปิดปฏิบัติการทางการทหารที่เรียกว่าปฏิบัติการยิบรอนตา ส่งกำลังแทรกซึมเข้าไปในดินแดนแคชเมียร์ฝั่งอินเดีย เพื่อ กระตุ้นให้เกิดการต่อต้านการปกครองของอินเดีย อินเดียก็เลยตอบโต้ด้วยการเปิดทำการโจมตีทางการทหารเต็มรูปแบบต่อปากีสถาน พุ่งเป้าไปทางตะวันตกของปากีสถานการสู้รบดำเนินไป สิบเจ็ด วัน ผู้เสียชีวิตหลายพันคนนะฮะตอนนั้น หนึ่งเก้าหกห้า แล้วก็สงครามครั้งนั้นจบลงด้วยการหยุดยิงหลังจาก สหภาพโซเวียตและสหรัฐเข้ามาแทรกแซงเข้ามาช่วยไกล่เกลี่ย แต่ผลที่เกิดขึ้นจากสงครามครั้งนี้คืออะไรรู้ไหมฮะแล้วมันทำให้เกิดความขัดแย้งดำเนินเรื่อยมาจนถึงทุกวันนี้ก็คือการเติบโตของแนวคิดชาตินิยม ในปากีสถานเนี่ยเริ่มมีกลุ่มติดอาวุธ ที่มีแนวคิดปลดปล่อยจัมมูแคชเมียร์ออกจากการปกครองของอินเดีย ที่มีการก่อเหตุก่อการร้ายในอินเดียหลายครั้งหลายคราเนี่ยก็เป็นกลุ่มติดอาวุธที่เกิดขึ้นในช่วงนั้น รวมถึงกลุ่มที่ไปโจมตีมุมไบด้วย อันนั้นคือสงครามใหญ่ครั้งที่สอง ส่วนครั้งที่สามเกิดขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด และครั้งนี้เป็นครั้งเดียวนะที่การทำสงครามระหว่างอินเดียกับปากีสถานไม่เกี่ยวข้องกับดินแดนแคชเมียร์ แต่ไปเกี่ยวข้อง กับดินแดนอีกดินแดนหนึ่ง คือ กลับไปช่วงต้นรายการที่บอกว่า หนึ่งเก้าสี่เจ็ด อินเดียปากีสถาน แยกประเทศนะได้เอกราช แต่การแบ่งของอังกฤษเนี่ยมีปัญหา เพราะว่า สมมติอนุทวีปอินเดียเป็นใหญ่ๆแบบนี้ แบ่งสองประเทศ อินเดียอยู่ตรงกลาง ฝั่งซ้ายกับฝั่งขวาเป็นปากีสถาน แล้วไม่มีพรมแดนติดกันเลย แบ่งประเทศยังไงก็ไม่รู้ เขาเรียกเหตุการณ์ครั้งนั้นว่า partition ซึ่งการแบ่งแบบนี้มันทำให้เกิดวิกฤตมนุษยธรรมครั้งใหญ่ที่สุดของโลกครั้งหนึ่งนะ เพราะว่าคนที่เป็นมุสลิมก็ต้องหนีไปอยู่ พื้นที่ที่เป็นประเทศปากีสถาน ส่วนคนฮินดูก็ต้องย้ายกลับมา พื้นที่ที่เป็นอินเดีย แล้วเกิดการโยกย้ายถิ่นฐานของคนประมาณ สิบห้า ล้านคน แล้วมีคนเสียชีวิตเป็นล้านล้านคนเลย แต่ สิ่งที่มันตามมาอีกอันที่มันรุนแรงมากก็คือปากีสถานเนี่ย มีสองส่วน คือส่วนตะวันออกกับตะวันตก เพราะว่าการแบ่งข้อแบ่งตามศาสนา แล้ว นักกฎหมายชาวอังกฤษก็คือ Redcliffe เนี่ยบอกว่า คนมุสลิมเนี่ยอยู่ทาง ขอบตะวันออกกับขอบตะวันตกเยอะ ส่วนตรงกลางเป็นชาวฮินดู เพราะฉะนั้นก็แบ่งนี้แล้วกัน มันก็เลยทำให้ปากีสถาน กลายเป็นคล้ายๆประเทศอกแตกอะ ในช่วงนั้น ทีนี้ ศูนย์กลางการปกครองของปากีสถานเนี่ยจะอยู่ที่ตะวันตก ฝั่งตะวันออกเนี่ย ขาดการเหลียวแลจากศูนย์กลางทางการเมือง ก็เริ่ม มีปัญหาเริ่มรู้สึกว่าตัวเองถูกทิ้ง แล้วก็ทำให้เกิดขบวนการเรียกร้องเอกราชนะ ตอนนั้นอินเดียพอเห็นช่องก็เลยบอกว่าเออเรามาสนับสนุน พวกเรียกร้องเอกราชดีกว่า เพราะว่าจะได้เป็นการบั่นทอนปากีสถานซึ่งเป็นศัตรูกันอยู่ นะ อินเดียก็เลยเข้ามาสนับสนุนฝ่ายที่เรียกร้องเอกราช ก็คือชาวปากีสถานตะวันออกที่อยากจะเป็นเอกราชจากปากีสถานตะวันตก ปากีสถาน ไม่พอใจก็เลยทำสงครามกับอินเดีย อันนั้นคือสงครามในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แล้วในที่สุดก็จบลงด้วยการที่อินเดียชนะนะตอนนั้น แล้วก็ปากีสถานตะวันออกได้เป็นเอกราช เกิดเป็นประเทศใหม่ที่ชื่อบังกลาเทศ ซึ่งในช่วงเวลาดังกล่าวเนี่ย มีรายงานว่าปากีสถานตะวันตก ซึ่งเป็นศูนย์กลางอำนาจทางการเมืองเนี่ยส่งกองกำลังปราบปรามขบวนการเรียกร้องเอกราชใน ปากีสถานตะวันออก ซึ่งต่อมาเป็นบังกลาเทศนะ มีการสังหารหมู่ข่มขืน แล้วก็ทำให้เกิดการอพยพของชาวเบงกาลีกว่า สิบ ล้านคนไปยังอินเดียนะ เพราะฉะนั้นนี่คือสงครามครั้งที่สามของสองชาติ สงครามคราวนั้นจบลงในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง แล้วก็มีการทำข้อตกลงอันนี้ สำคัญมาก เรียกว่าข้อตกลงซิมลา ตอนที่ทำสงคราม หนึ่งเก้าสี่เจ็ด เนี่ยทั้งคู่อินเดียปากีสถานนี่มีการขีด Line of Control ในดินแดนแคชเมียร์ แต่พอทำสงครามปี หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง จบปั๊บเนี่ยไอ้ Line of Control เนี่ยมันถูกทำให้เป็นทางการ ก็คือสองฝั่งบอกว่าเออเราไม่อยาก จะเผชิญหน้ากันแล้วล่ะนะเพราะฉะนั้นก็เลยทำข้อตกลงที่ชื่อข้อตกลงซิมลา เส้นแบ่งเขตหยุดยิงเนี่ย ทำให้มันเป็นเรื่องเป็นราว แยกทั้งคู่ออกจากการเผชิญหน้าในแคชเมียร์ แล้วอันเนี้ยเขาบอกว่าเป็นวิธีทางแก้ปัญหาแบบใหม่ จะใช้การเจรจากันแทนที่จะเผชิญหน้าทางการทหารกันนะ อันนั้นคือสงคราม ผลกระทบที่เกิดขึ้นจากสงคราม หนึ่งเก้าเจ็ดหนึ่ง หลังจากนั้นเกิดสงครามอีกครั้งในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า สงครามในครั้งนี้เรียกว่าสงครามคากิลนะฮะจริงๆแล้วไม่ใหญ่มากเท่ากับสามครั้งแรก มันเกิดขึ้นหลังจาก กองกำลังกึ่งทหารของปากีสถานข้าม Line of Control นะ ที่ขีดไว้เนี่ย มาเอาดินแดนบางส่วนของอินเดียไปซึ่งส่วนใหญ่อยู่ในเขตคากิล ใน ลาดักนะซึ่งก็อยู่ในความควบคุมของอินเดีย เป้าหมายคือมาแทรกซึมอินเดียก็เลยโต้กลับนะขับไล่นักการทูตขับไล่กองกำลังแล้วก็ทำสงครามสงครามดำเนินไปอยู่สองเดือน ในที่สุดอินเดียก็ยึดพื้นที่มาได้เกือบทั้งหมด อันนี้คือสงครามสี่ครั้งที่เกิดขึ้นระหว่างอินเดียกับปากีสถาน ครั้งนี้จะไป เป็นสงครามครั้งที่ห้าหรือเปล่าขอภาวนาว่าอย่าให้เกิดนะเพราะว่าถ้าเกิดเนี่ย ไม่รู้จะไม่รู้จะยังไงเนาะมันเดือดทุกจุดเลยบนโลกนี้ แล้ว หลังหนึ่งเก้าเก้าเก้าเนี่ย สงครามใหญ่ยังไม่เกิดแต่ว่ามีการปะทะกันเป็นระยะระยะแต่ก็มีความร่วมมือกันด้วยนะอย่างเช่นปี สองพันแปด เนี่ยอินเดียกับปากีสถานเปิดเส้นทางการค้าโดยผ่านเส้นแบ่งเขตหยุดยิงเป็นครั้งแรกในรอบหกสิบปี แต่จุดหักเหมันมาอยู่ตอนที่พรรค บี เจ พี บี เจ พี นำโดยนเรนทราโมดีนะนเรนทราโมดีนี่ก็มีแนวคิดคล้ายๆเป็นชาตินิยมฮินดู คือแต่ก่อนเนี่ย พรรคการเมืองหลักของอินเดียเนี่ยจะไม่มีแนวคิดแบบนี้ นะพรรคที่นำโดยตระกูลคานธี พอหนึ่งเอ่อพอปี สองพันสิบสี่ ปรากฏว่าเกิดกระแสชาตินิยมแล้วพรรค บี เจ พี เข้ามาสู่อำนาจได้นเรนทราโมดีขึ้นมาเป็นนายกรัฐมนตรีคราวนั้นเนี่ยเริ่มส่งสัญญาณแล้วว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างใน แคว้นจามูแคชเมียร์ซึ่งจริงๆแล้วอยู่ในเขตปกครองของอินเดีย ทำไมนเรนทราโมดีถึงอยากจะเปลี่ยนแปลงนะเพราะว่าในรัฐธรรมนูญของอินเดียเนี่ยมีการกำหนดให้จัมมูแคชเมียร์เนี่ยมีสถานะพิเศษก็คือมีอำนาจบางอย่างในการบริหารจัดการกิจการของตัวเองอย่างเช่น มีอำนาจในการที่จะ ออกกฎหมายว่าใครซื้อบ้านได้ใครซื้อที่ดินได้ใครซื้อไม่ได้นะ ก็เลยทำให้คนที่มีแนวคิดชาตินิยมรู้สึกว่า ไม่ค่อยดี เพราะว่า มันเหมือนกับว่าคนที่อยู่ในแคชเมียร์จำนวนมากยังเป็นมุสลิมแล้วถ้าเกิดมี เครื่องมือกลไกแบบนี้เนี่ยมันก็จะทำให้ชาวฮินดูเนี่ยไม่ได้รับความเท่าเทียม